ช่วงเย็นๆที่ไม่มีแดดแบบนี้นะคะ อากาศดีๆแบบนี้เนี่ยหลังจากที่เราล้างขันนกเสร็จเรียบร้อยแล้วครูปอยก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ ที่ครูปอยก็ชอบทำเป็นประจำนะคะ ก็คือเราจะมีอันนี้ค่ะ เป็นถุงกับกระดาษนะคะ เพื่อที่จะเอาไปห่อฝรั่งกันค่ะ ฝรั่งที่ครูปอยปลูกเนี่ยก็เป็นฝรั่งที่เอาไว้ให้นกด้วยเอาไว้ขายด้วยนะคะ ส่วนไหนที่เหลือจากการขายแล้วก็ให้นกได้ ฝรั่งที่ครูปอยให้นกค่ะ ก็จะเป็นฝรั่งที่ครูปอยมั่นใจเลยว่ามันเป็นฝรั่งปลอดสารพิษนะคะ อันนี้เนี่ยครูปอยก็จะมาห่อเอง เวลาที่เราว่างเช้าๆเย็นๆเราทำงานนกเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็มาห่อฝรั่งเนี่ยค่ะ อันนี้เนี่ยลูกเริ่มเยอะแล้วนะคะ เนี่ยไซส์แบบเนี้ยเริ่มห่อได้แล้ว เนี่ย เริ่มเยอะค่ะ แล้วก็พอเราห่อเสร็จเนี่ยแล้วเนี่ยอีกประมาณแค่สักระยะเวลาแค่เดือนเดียวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้กิน ฝรั่งพวกนี้แล้ว ฝรั่งเนี่ยนกโคตรชอบเลยนะคะ โดยเฉพาะเม็ดของเขาเนี่ยนกเนี่ยชอบแทะมาก แล้วก็มีประโยชน์มากด้วย ถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่น้อยให้ปลูกแค่ต้นหรือ2ต้นก็ได้นะคะ ติดบ้านไว้ฝรั่งเนี่ยมันออกลูกได้ทั้งปีเลย เราสามารถที่จะ ลดต้นทุนค่าอาหารนกไปได้หลายบาทเลยล่ะค่ะ